สวัสดีทุกท่านนะคะ มาเจอกับหนูอีกเช่นเคยกับช่องสวัสดีไทยแลนด์ วันนี้จะมา ตำส้มตำโชว์นะคะ มาให้ดูว่าวิธี ของหนูอะหนูตำยังไงนะ เดี๋ยวเอาพริกก่อนแป๊บนึง นี่ล้างพริกเรียบร้อยนะล้างพริกล้างกระเทียมล้าง มะเขือเทศมะนาวนะคะพริก12 เม็ด นี่ ล้างใส่หม้อแบบนี้ <laughs> จะใส่มะกอกด้วยนะอยากกินหนูขออภัยด้วยนะคะที่นั่งแบบนี้นั่งแบบสบายสบายเนาะบานๆ ไม่ถ่ายให้เห็นหน้านะคะ <laughs> ใส่ผ้าถุง นี่ ด้านล่างนี่ก็จะเอาผ้า เช็ดมือนะคะมารองไว้เพื่อไม่ให้ เสียงครกเวลาเราตำเขาก็แทกพื้นกระเบื้องนะบางทีกระเบื้องอาจจะแตกด้วย แล้วก็มันก็จะรบกวน ห้องอื่นเขาด้วยนะเสียงนะเสียงมันจะดังโคลงเคลงโคลงเคลง ก็หาผ้ามารองนะคะ ตำแค่หยาบๆมองไม่เห็นกล้องนะเนี่ย เพราะว่า งุ้มกล้องไว้แบบ ต่ำมากนะคะเพราะว่า มันไม่รู้จะทำยังไงให้มันเห็นชัดนะหนูก็เอาแบบนี้แหละ กระเทียมจีน2 กลีบ เช็ดมือ ใส่กระเทียมทีหลังเพราะว่ามันกระเด็นนะ กระเทียมก็ชอบกระเด้ง โอ้มันตำยากอะ ไม่เหมือนพ่อค้าแม่ค้าก็ตำนะโป๊ะโป๊ะโป๊ะก็เสร็จแล้ว นี่เราก็จะมาใส่ มะกอก2 ลูกนะคะ ปกติหนูไม่ค่อยกินนะใส่มะกอก อยากกินนะซื้อมามันเป็นมะกอกดิบมันไม่สุก มันมีเยอะ ใส่ไปมันจะเน่าแล้ว ไม่ได้แช่แข็งไว้นะนี่มันยังดิบอยู่เลยนะเห็นไหม ต้องเอามีดเฉือนแล้วล่ะ เนื้อติดมือ บอกให้แม่เขาเลือกสุกๆให้แต่มันไม่มีสุกนะมันมีแต่ดิบเพราะมันยังไม่ถึงหน้าสุกเขาอะเนาะ มันได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะคะ เราก็จะมาใส่ มะเขือเทศลงไป สูตรหนูทำง่ายๆทำกินเองเนี่ย ชอบกินแบบนี้ ก็ทำแบบนี้ บางทีก็ หลายอารมณ์นะอยากกินแบบนั้นบ้างอยากกินแบบนี้บ้างอยากกินแบบบ้านๆแบบ คิดถึงบ้านเกิดที่ตัวเองเคยทำกินตั้งแต่เด็ก ก็ทำไปเรื่อยนะ บางทีก็อยากกินแบบนั้นแบบนี้ <laughs> อารมณ์แปรปรวน <laughs> นี่ แล้วเราก็จะมาใส่มะนาวนะคะ มะนาวไม่เยอะ แค่มะกอกกับมะเขือเทศนี่ก็ มะกอกสองลูกก็เปรี้ยวแล้วล่ะนะคะ โอเค เราก็จะมาใส่น้ำปลานิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้พอ จะตำใส่ขนมจีนนะ ก็คือตำซั่วนั่นแหละ พอดีขนมจีนมันเหลือ น้ำปลาร้ายี่ห้อไหนก็ได้ น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำปลาร้าต้มสุกแบบขวด นี่ น่าจะพออยู่นะ พอก่อนนะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเติม เดี๋ยวมันจะเค็มเกิน โคเล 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 ชิมตอนตำเสร็จแล้วนะคะ หนูไม่ชอบชิมตอนนี้นะ เพราะหนูไม่ค่อยรู้รสว่ามัน <laughs> ไม่ชอบชิมน้ำเขาว่ารสชาติมันจะออกมาแบบไหน แล้วก็จะมาใส่มะละกอลงไป ได้ยินเสียงไหมคะด้านนอก เสียงธรรมชาติ ธรรมชาติ เสียงรถ เสียงเรือนะคะ เสียงรถ เสียงเรือ เสียงต้นไม้ไผ่สีกัน ใบไม้ไผ่สีกัน นี่ ตำไปสักครู่หนึ่งเราก็จะมาใส่ขนมจีนนะ เดี๋ยว โอ้ สีสันน่ากินมาก น่าแซ่บ นี่ ใส่ขนมจีนลงไปเลย ติดมือ <laughs> ตำไม่แรงนะคะ แค่เหมือนคลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน เพราะว่าเดี๋ยวเส้นขนมจีนจะเละหมดนะ มันจะไม่เป็นเส้นนะ มันจะขาดหมด เป็นเส้นสดนะคะ ไม่ใช่เส้นแห้ง ถ้าเส้นแห้งอ่ะเขาจะไม่ค่อยขาดหรอก เขาจะเหนียวนุ่มเด้ง แต่เส้นสดเนี่ยเอาใจยากนะ บางเจ้าเหนียวนุ่ม บางเจ้าแบบเส้นเละมาเนี่ย ตำแรงไม่ได้ พอแล้ว เดี๋ยว เอา ลืมชิม <laughs> พอดีเลย แซ่บนัว <laughs> แล้วหนูเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบใส่ชูรสนะคะ ไม่ใส่ชูรสนะ เพราะว่าในน้ำปลาร้าน่ะชูรสมันเยอะแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะมา ใส่ถาดให้ดู เทใส่ถาดเลย เอาผ้าออกก่อน อึ๊บ อึ๊บ อุ๊ยน่ากินมากเลยค่ะ ทุกคนทุกท่าน มาเด้อ คลิปนี้ไม่ได้กินให้ดูนะ แค่มาตำให้ดูเฉยๆว่าสูตรหนูตำนะหนูตำยังไง ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ชูรสนะคะ ถ้าหนูอยากกินแบบใส่น้ำตาลอ่ะส่วนมากหนูจะไปซื้อนะสั่งซื้อนะบางทีก็สั่ง Delivery ออนไลน์เข้ามาส่งที่ห้อง เพราะว่าตำไม่ค่อยเป็นนะใส่น้ำตาลอ่ะตำรสไม่เคยได้สักที มันก็กินได้อยู่แหละ แต่มันไม่อร่อยเหมือนที่เราซื้อเข้ามานะสูตรใส่น้ำตาลนะแต่ถ้าหนูตำเองส่วนมากอ่ะ หนูจะไม่ใส่น้ำตาล กินแบบรสชาติลาวๆลาวๆนี่ น้ำจะไม่ค่อยมีนะคะเพราะขนมจีนเขาดูดหมดเนาะนี่เห็นไหมน่ากินไหม <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมหนูขอลาไปแล้วบ๊ายบาย ขอบพระคุณนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ